กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกลับไปผมกับ Pokemon Trading Card Game Pocket นะฮะ วันนี้นะครับเราจะพามาดู deck แบบ free to play ที่แท้ true นะฮะ คุณไม่ต้องเปย์อะไรเลยครับ และเป็น deck ที่พูดตรงๆ ถ้าดวงคุณมา deck นี้ไม่มีใครเอาลงครับ แม่งเก่งเกินเบอร์จริงจังฮะ นี่ครับ deck นะครับ A piece of cake นะฮะ deck ขนมหวานเลยนะครับ คุณจะเห็นว่ามอนทุกตัวนะครับ มันเป็นขนมหวานตอน line up เดี๋ยวคุณจะดูนี่ครับ วันนี้นะครับการ์ดที่เราจะเล่นครับ มีอยู่ด้วยกันแค่ สอง ตัวเท่านั้นนะครับ ตัวแรกครับ Alcremie ฮะ ชื่อเป็นไงโคตรน่ารักนะฮะ Alcremie ครับ ข้อดีครับ คือครับ Sweet Overload เนี่ย มันจะตีแบบ สี่สิบ คูณครับ ตามจำนวน skill Sweet Overlay ที่คุณใช้ครับ หรือ Sweet Relay ที่คุณใช้นี่ฮะ Overlay เนี่ยจะนับจาก Relay ที่ใช้นะ ไม่จำเป็นว่ามันต้องลงตัวนี้มาก่อนนะครับ ก่อนที่ตัวนี้จะมาถ้าคุณใช้ skill Sweet Relay เนี่ย กี่ครั้งนับไปครับ คุณใช้ หนึ่ง ครั้งก็หนึ่งคูณสี่สิบ ได้ สี่สิบ ใช้ สอง ครั้งสองคูณสี่สิบ ได้ แปดสิบ ใช้ สี่ ครั้งครับสี่คูณสี่สิบ ได้ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่ง จี้ตี หนึ่งร้อยหกสิบ และแม่งตีแบบนี้ทุก turn นะฮะ ไม่ใช่ตีเสร็จแล้วจบนะครับ ถ้าคุณตีได้ ห้า ที คุณคิดดู ชีวิตอีกฝั่งแม่งแทบจะเลิกเล่นนะครับ หนึ่ง จี้ตี สองร้อย ฮะ คุณไม่ต้องไปถึง สองร้อย ก็ได้ หนึ่งร้อยหกสิบ แม่งก็ตายกันแทบจะหมดแล้วฮะ ฉะนั้นโคตรเถื่อนนะครับ คำนี้บอกโอ้พี่เชื่อกูเข้าใจแล้ว แล้ว Sweet Relay คืออะไรครับ Sweet Relay ครับ เป็น skill ของมอน basic สองตัวครับ อันแรกครับของมอนสเวอร์ลิกนะฮะ อินนอปุยนุ่นเนี่ยนะครับ หรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะเหมือนเมฆเลยครับ มันจะตีครับ Sweet Relay ตีสิบครับ เช่นเดียวกันครับกับน้องมิสลี่ป่ะ เหมือนครีมครีมอ่ะนี่ฮะสองตัวนี้นะครับจะมี skill Sweet Relay ครับ ซึ่ง Sweet Relay เนี่ยคือถ้าคุณใช้ Sweet Relay ก่อนหน้านะครับ turn ก่อนหน้านะ ครั้งถัดไปที่คุณตีจะบวกยี่สิบ get ป่ะ เช่น turn ที่แล้วคุณตีไปนะครับโป๊ะหนึ่งคุณตีสิบ turn ถัดไปถ้าคุณยังตีซ้ำมันจะกลายเป็น สามสิบ นะครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งไอ Sweet Relay เนี่ยนะครับจะถูกไปเขาอยู่ที่ Sweet Overload ของ Alcremie ฮะ คุณนึกออกป่ะ คุณจะตีแบบทบไปเรื่อย คุณไม่สนใจเลยว่าแม่งจะเท่าไหร่ครับ ขอให้กูได้ตีให้ได้เยอะที่สุดครับ แต่แม่งไม่ได้ peak ตรงนี้ครับ มัน peak อีกตัวหนึ่งครับ มัน peak ตรง Slurpuff ครับ Slurpuff เนี่ยนะครับ ถามว่ามันคืออะไรนะฮะ มันคือตัวอะไรพี่ก็ไม่รู้อะแต่แม่งแปลงร่างมาแบบ แปลงร่างมาจากสเวอร์ลิกอะนะครับ คือแปลงร่างจากน้องปุยนุ่นนะครับ ไอตัวนี้นะครับ ข้อโหดของมันเลยนี่ฮะ ถ้า turn ที่แล้วคุณใช้ Sweet Relay ครับ แม่งตีบวกหกสิบ สามสิบบวกสิบเป็น เก้าสิบ พูดง่ายๆอ่ะร่างหนึ่งตีตุ้ม turn ถัดไปแปลงร่างตี เก้าสิบ เป็น หนึ่งร้อย ครับ เชี่ยโคตรเถื่อนนะสองจี้ตี เก้าสิบ นะนี่แม่ง damage ปลาดาวเลยนะ แม่ง damage แรงกว่า EX หลายๆตัวอีกครับ แล้วเลือด ร้อยยี่สิบ นะครับ ทนมือทนตีนได้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะหนีสามไม่สนใจครับกูพร้อมตายครับกูแค่อยากตีครับเร่ง Sweet Relay ฮะนะครับพูดง่ายๆอ่ะคุณตีได้สามทีนะ Sweet Overload คุณตีหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วครับ ยื้อให้ได้สักทีนึงนะฮะคุณซัดโหดๆเลยครับซัดโหดๆเลยครับหนึ่งร้อยหกสิบเกมจบนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อคุณเข้าใจ concept แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู line up กันไปฮะเรามาดูเลข line up กันนะครับ deck line up นะครับตอนที่พี่ใช้พี่จะใช้มอนแค่แปดตัวเท่านั้นนะครับแต่คุณจะปรับเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็ได้นะครับคือจริงๆแล้วไอมอนขนมหวานเนี่ยมีหนึ่งตัวครับเป็นมอนไอติมครับมันเป็นมอนธาตุน้ำครับซึ่งมอนไอติมธาตุน้ำเนี่ยมันมี Sweet Relay ของมันอยู่ครับนะฮะใช้แค่ร่างหนึ่งพอนะไม่ต้องเอาร่างสองมันมานะเพราะจริงๆเป็นมอนร่างสามนะครับเอาแค่ร่างหนึ่งพอครับเพราะคุณต้องการให้แบบใช้ Sweet Relay ได้อะเพราะว่าคุณคุณไม่จำเป็นที่อยากจะเอาแบบเอาน้องครีมขึ้นน่ะเออน้องครีมขึ้นมันไม่ค่อย work ครับน้องครีมตายนี่แบบเสียดายเอาตรงๆนะตายแล้วเสียดายครับเพราะว่าคุณต้องไปเป็น Alcremie ให้ได้แล้วไม่งั้นแบบคุณจะต้องเสียค่าหนีค่านู่นค่านี่เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาไอติมยัดเข้ามาเพิ่มนะครับคุณเอาไอติมยัดเข้ามาเพิ่มมันจะเพิ่มโอกาสแต่คุณต้องเปลี่ยนการ์ดใบอื่นออกนะฮะเอาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น line up ของพี่เป็นแบบนี้นะครับพี่ใช้ร่างหนึ่งร่างสองนะครับของนะครับน้องครีมนะครับกับน้องเค้กนะฮะอย่างละสองครับเพราะฉะนั้นรวมกันเป็นสี่นะครับมีสเวอร์ลิกสองนะครับมีเซอรี่สองนะครับ Alcremie สองนะครับแล้วก็ Slurpuff พี่ใช้สองนะครับส่วนคราวนี้ถัดมาครับเรามี pokemon คอมมูครับ pokemon คอมมูถามว่าพี่มีมอนแปดตัวมึงใช้คอมมูเหรอใช่ถูกต้องครับเพราะบางจังหวะที่มันมาครับคุณจำเป็นต้อง trade คุณคำนวณได้ครับมอนแปดตัวคุณดึงไปดึงมาเลยแต่อย่าแบบโอ้โหแม่งมีแค่สองตัวคอมมูเชี่ยอย่างนั้นอย่าทำนะฮะวัดใจเกินนะครับคอมมูก็ต้องหาจังหวะใช้นิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นใส่ไว้หนึ่งครับเพราะว่า deck เนี้ยจำเป็นมากที่คุณต้องมี Slurpuff ขึ้นใน turn ที่สองจำเป็นมากเพราะฉะนั้นคอมมูคุณต้องมีนะฮะโปเกบอลใส่ไว้สองครับยังไงก็ต้องใส่นะครับ Giant Cape ใส่สองครับเพราะมอนเลือดคุณน้อยมากนะฮะทุกตัวเลือดน้อยมากครับ Alcremie นะครับเลือดแค่แปดสิบนะฮะแต่มันตีแรงเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันเป็นตัวมันเป็นตัว finisher นะไม่ใช่ damage dealer นะมันเป็นตัว finisher ที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นคุณลองดูแล้วกันคุณแปะเคปไปมันไม่ช่วยแต่ส่วนใหญ่แล้วแปะให้ Slurpuff จะดีกว่านี่ครับ Giant Cape ฉันใส่สองนะครับโอ๊กใส่สองครับบอสร็อกเก็ตใส่ทำไมนะฮะบางคนถามพี่เชี่ยมึงตีสองร้อยมึงจะใส่บอสร็อกเก็ตทำไมมึงไปใส่อย่างอื่นดีกว่าปะนะฮะใส่หงใส่ฮิวดีกว่าปะพี่หรือแบบมึงไปใส่มอนตัวนี้กว่าหรือเปล่านะฮะแบบนี้นะครับ deck เนี้ยนะครับปกติเวลาคุณเล่นเนี่ยนะครับอ่ะสมมุตินะสเวอร์ลิกออกมา turn แรกคุณตีสิบ turn ที่สองคุณแปลงได้เป็น Slurpuff ถูกปะตีเก้าสิบเป็นหนึ่งร้อยครับมันมีมอนหนึ่งตัวเลือดร้อยสิบนึกออกปะตัวอะไรนี่ฮะใช่ครับอีหมาเวนนะครับนะครับอีหมาบักอะที่แม่งถ้าใช้เทรนเนอร์แล้วแม่งตีหนึ่งร้อยอะคุณยังไงคุณต้องใช้บอลล็อกเก็ตเติมอีกสิบ damage ครับส่งแม่งกลับสวรรค์ไปนะฮะส่งแม่งกลับดาวหมาไปนะครับเพราะฉะนั้นคุณเลยจำเป็นต้องมี จี โอ นะครับไอโอโนใส่หนึ่งใบถามว่าทำไมต้องมี ไอ โอ หนึ่งใบนะครับเพราะอย่างที่บอกครับคุณต้องหาการ์ด Slurpuff ให้เร็วที่สุดนะครับ deck ในนี้ทั้งหมดคุณต้องหาการ์ดด้วยความรวดเร็วครับเพราะฉะนั้นพี่เลยว่าไอโอโนยังไงคุณก็ต้องมีครับเอาไว้เปลี่ยนมือถ้ายามคับขันนะครับไซรัสใส่ไว้ทำไมครับ กว่าคุณจะตีแรงกว่าคุณจะตีสองร้อยคุณตีแค่เก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบเขาหนีได้คุณ get ป่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องมีไซรัสดึงเขาขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นจำเป็นโคตรๆยังไงก็ต้องมีนะครับอิลิด้าใส่สองครับเพราะมอนเลือดคุณน้อยคุณต้องมีอิลิด้ามาฮิวยื้อไว้นะฮะเพราะฉะนั้น Energy ที่ใช้แนะนำเป็นจี้น้ำนะครับเพราะคุณจะได้ใช้อิลิด้าได้นะฮะคราวนี้การ์ดที่พี่บอกครับถ้าคุณจะเอาไอติมใส่เข้ามาคุณจะเปลี่ยนใบไหนออกครับ แนะนำนะครับถ้าคุณจะใช้ไอติมนะครับคุณอาจจะต้องเอา pokemon คอมมูออกครับเพื่อใส่มอนไอติมเข้ามาแต่ส่วนตัวแล้วพี่มองว่าไม่ work ฮะคอมมูน่าจะดีกว่าครับนะฮะแล้วแบบถ้ามันไม่ขึ้นจริงๆมันห่วยจริงๆก็หน้างานแล้วครับนะครับมันก็ต้องวัดใจครับเนี่ยมันมีมอน basic อ่ะห้าสิบ ห้าสิบอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะขึ้นน่ะเพราะฉะนั้นลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันนะฮะคือถ้าคุณใส่เข้าไปมันจะกลายเป็นสามต่อสองใช่ปะเอ่อพี่ก็รู้สึกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต่างอ่ะนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเข้าใจ concept แล้วเดี๋ยวเราไปดู gameplay ครับว่าเถื่อนขนาดไหนไปครับ โอเคเริ่มหลังนะฮะแพ้ทางด้วย อืม โอ้โห ก็ก็ หวังว่าจะดีแล้วกันครับ อ๋อเราไม่แพ้นี่เนาะ เออเออเออผมลืมครับผมลืมผมลืม เออเราแพ้เลข แพ้พี่สิงห์นะฮะ โอ้โห มันช่างจ้าซะเหลือเกิน อืม เอ่อ โปรเฟสก่อน โอเค มือผมมา เทิร์นหน้าแปลงนี้ได้เลยนะครับไม่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะฮะ แล้วก็ หาร่างแปลงให้ได้แค่นั้นพอครับตีครับ เรื่อยๆนะฮะเรื่อยๆไปนี่ครับ ฝั่งนู้นอาจจะยังงงนะครับไม่เข้าใจว่า deck นี้แม่ง deck อะไรวะ โอ้โห เข็มพงเข็มพิษมาพร้อม เพราะฉะนั้นแล้วผมต้องตีให้ได้สักสี่ทีป่ะ โอเค สี่ห้าทีครับ เดี๋ยวนะมันดิสหนีเลยเหรอ่ะ โหไอ้หนุ่ม ใจเอ็งเถื่อนเกิน โอเค ผมอยากได้ร่างร่างนั้นแล้วฮะ ผมเปลี่ยนมือแล้วครับ ต้องมาแล้วครับ ปึ๊บ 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 คอมมู คอมเด สวยสดงดงามนะฮะ แต่ปัญหาคือผมแม่งโดนแบบเจ็บจุกเจ็บจุกเลยว่ะ อ่ะก็ต้องก็ต้องยอมครับ ไม่เป็นไรครับ ตีแม่งเนี่ยเก้าสิบเนี่ย มึงจะยังไง เนี่ยหวดหวานหวานอ่ะทุกคน คิดดูกันสองจี้ตีเก้าสิบนี่แม่งคือแบบปลาดาวอะ damage ปลาดาวอะครับ อ่ะมึงต้องถอยแล้ว ต้องถอยแล้วจริง Potion ว่ะ เออ แล้วแต่มึงเลย แล้วแต่มึงเลย Slurpuff ชื่อ นึกถึง celebi ว่ะจบนี้กูไปหากินดีกว่า โอเค ตีไปเรื่อยครับ ตีไปเรื่อยครับ เอ่อ ตีไปหนึ่ง สองแล้วป่ะ สามแล้วป่ะ แล้วแต่เขาเลยนะครับ ถ้าเขาดีดจี้ผมออกก็ได้ไม่หมดนี่คือมีหน้าสั่นนะครับ มันจะอะไรขนาดนั้นล่ะฮะ ไอ้เหี้ย โอเค จี จี แล้วครับ จี จี แล้วครับ โอ้โห น้องมือพี่ก็มาซะด้วย นี่ ตีมันไปโลก ตอนนี้ผมอยากรู้ นี่ร้อยยี่สิบแล้ว ร้อยยี่สิบแล้ว ตอนนี้เป็นร้อยหกสิบแล้วนะครับ สวิตรีเลย์เนี่ย ใช่ป่ะ นี่ไง นี่ไง มึงเจอ overload กูเข้าไป โอ้โหหนึ่งจี้ตีร้อยหกสิบแม่งโคตรเถื่อนน่ะ แล้วแต่มึงเลย แล้วแต่มึงเลย อะไรก็ได้ แล้วแต่มึงเลย เออ แล้วแต่มึงเลย แล้วแต่มึงเลย เออ แล้วแต่มึงเลย เฮ้อ เบื่อจริง อ่ะ ขึ้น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  ร้อยหกสิบป่ะ ร้อยหกสิบ เดี๋ยวคุณดู เดี๋ยวคุณดู ทำให้เขาคิดว่าผมสู้สุดใจก่อน เอานะ หนึ่ง สอง สาม ไปนะครับ ไปนะครับ โป๊ะไง โป๊ะไง โป๊ะดิ แม่งหน้าสั่นแล้วเนี่ย เหวออยู่ เชี่ยตัวห่าอะไรครับเนี่ย หนึ่งจี้ร้อยเจ็ดสิบนี่ครับ มีท้อ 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 หวานหวานไปครับ หวานเย็นเลย หวานเย็นเลย นะฮะ คุณลองดู คุณลองดู ลองปรับดูครับ อย่างที่ผมบอก คุณอยากจะเอาไอติมใส่เพิ่มก็ได้นะ ถ้าแบบกลัวไม่ขึ้นนะนะ แล้วแต่คุณเลยนะฮะ อ่ะ ลองดูครับ เริ่มหลัง อะไรมาบ้าง มือไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา เอานี้ขึ้น สวย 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 เอานี้ขึ้นนะครับ ไฟเหรอวะ เฮียแล้ว โอเค เขาต้องสอง สองเทิร์นนะ ผมต้องใช้ผ้าคลุม เพราะว่า เก้าสิบ บวก สามสิบ เป็น ร้อยยี่สิบ เลือดมันเป๊ะเกินไปฮะ ผ้าคลุมมานะครับ โอเค นับว่าเด็ดอยู่ เอ่อ ผม ผมรีบ รีบใช้ก่อน เพื่อให้แบบไม่โดนเขาปลดมือทิ้งนะฮะ อ่ะ ตีครับ หนึ่งแล้วนะจ๊ะ โอเค ขอให้ยังไม่มีนะฮะ โห โอ้โห เอ็ง โอ้โห เยะ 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 แปดสิบอ่ะ ผมตีเก้าสิบอ่ะ ไม่ลงนะครับ ผมจะเก็บไว้แลกมือครับ โอเค แล้วก็ตีดิ ตีดีรอไรนี่รอไร ตีดีครับ หวานเจี๊ยบนะฮะ ช็อกอยู่ ช็อกอยู่ฝั่งนู้นช็อกอยู่ อะไรครับเนี่ย เลิกดิ <laughs> เล่นอะไรล่ะครับ คุณลองดูแม่งเถื่อนจริงๆฮะ มันแบบ deck low cost ที่โคตรเถื่อนนะครับนะฮะคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูเลยกันครับ เฮ้ย น้ำเหรอ เหมือนกันเปล่าวะ ไม่ว่ะ พี่นินจาเต่าเขามาว่ะ ผมต้องเร็วมากๆแล้วครับ โอ้โห แม่งเรียกเรื่อยๆเลยว่ะ สนอแรก โอเค หนึ่งสองนะครับ มือสวย เอ่อ ทั้ง deck ผมมีแปดใบถูกป่ะ ทั้ง deck ผมมีแปดนะครับ ออกตรงนี้มาสี่นะครับ หมายความว่าร่างแปลงหลับอยู่หนึ่งมือ ร่างแปลงสอง ร่างแปลงสองมือหนึ่ง ยังไม่คุ้มครับ ยังไม่คุ้มที่จะทำใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ตีก่อน ตีก่อนค่อยว่ากันครับ เดี๋ยวดูว่าฝั่งนู้นจะมือดีขนาดไหนนะครับ โอเค เอาสนอแลกขึ้นนะฮะ Leave over ก็มา Left over ซะด้วย โอเค โอ้ก่อน มาได้แล้ว ร่างสองกู เออ สวย สวยดิ โอ้โคตรจะสวยอะ อืม มือมาอีกอันนะฮะ แปะนี้ แปลงนี้ แล้วก็ แปลงร่างสเลอมานี้ อืม ตีครับ เป็นไง คาฟิกอน ตอนนี้ร้องคำเดียวว่าเฮีย จะยกก็รีบยก ต้องยก turn นี้แล้ว จะยกก็รีบยกจะลูก อยากได้บอลล็อกเก็ตว่ะ มีไหมเนี่ย โอ้เป็นโป๊กเว้ย เอ่อ Professor Oak ครับ แบบนี้ แบบนี้ เอ่อ คือผม commu อ่ะ ถ้าผม commu อ่ะ ยังไงมันคืออะไรก็ได้ที่ผมอยากจะใช้ครับ มันคำถามคือผมต้องการแบบน้องครีมเก็บไว้หรือเปล่า ครีมตีเท่าไหร่ละ แปดสิบ ตอนนี้จะเป็นร้อยยี่สิบนะครับ โอเค แม่งเอ้ย จี โอ ไม่มา หกใบ ผมต้องการตีอีกแค่ทีเดียวครับ แล้วคราวนี้ผมจะซัดแบบหวานๆทุกตัวแล้วครับ ไม่สนแบบหน้าอิดหน้าพรมอ่ะ แล้วแต่เลย แล้วแต่มึงเลย เนี่ย มาช้า จี โอ มึงอะ เท่าไหร่ละ ร้อยยี่สิบเหรอ ร้อยยี่สิบแล้วผมว่า ร้อยหกสิบ ก็คือโอเคนะ ร้อยหกสิบสำหรับผมคือเพียงพอนะ ร้อยหกสิบ ไป เธอหน้าต้องยกอีกรอบครับ ดูว่ามียกหรือเปล่าฮะ แรกันดี้ เท่านั้นแหละ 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 จริงจังเลย ตัวที่เขาจะฆ่าผมได้เนี่ยนะครับ เอ่อผมเร่ง damage เพิ่มดีไหมดีป่ะดีป่ะตอนนี้เก้าสิบใช่ป่ะร้อยหกสิบเหรอสองร้อยเหรอสองร้อยคือตายแบบตายแบบตายไปเลยอ่ะตุยเลยอ่ะตุยเลยอ่ะทุกคนตุยอ่ะก็ดีนะรอแม่งจบๆเอ้าเฮ้ยพี่ผมแบบโอ้โอ้อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้พี่ผมแบบกำลังจะเกิดเลยอะครับพี่นะฮะอ่ะคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนี่ครับคงไม่หาเกมที่สี่แล้วนะครับคือ deck มันเก่งเกินไปครับพูดจากใจนะฮะมันเถื่อนจริงครับทุกคนนะครับเพราะฉะนั้น deck ถัดไปคุณอยากเห็นตัวไหนคอมเมนต์มานะฮะเพราะฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ